สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนมาร์กี้ท้อจนแบบอยากจะร้องไห้ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วป๊อก ภัสสรกรและมาร์กี้ ราศรีภรรยาเผยคลิปล่าสุดจากสเปนมาร์กี้ขายที่ดินที่สเปนพร้อมพากินเที่ยวลุย3เมืองภาคใต้สองสามีภรรยาพาชมเมืองท่องเที่ยวสเปนงานนี้ถึงกับทำสาวมาร์กี้อยากจะร้องไห้เลยทีเดียวโดยมาร์กี้ถึงกับถามเคยท้อไหมท้อจนแบบอยากจะร้องไห้ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วแต่มันไม่เอาไม่ได้ขับรถในต่างแดนมีหลงหลายรอบขับรถวนหลายรอบแถมถนนแคบมากก่อนจะไปถึงโรงแรมที่พักเจอที่จอดรถแคบจนลุ้นหนักกับสามีในการขับรถเข้าไปจอดในที่จอดที่แคบแบบสุดๆสาวมาร์กี้โมเมนต์นี้เครียดหนักสั่งสามีลุยเข้าไปจอดแม้ที่จอดรถแสนแคบแต่ห้องพักดูดีไม่ธรรมดาเลยพร้อมทั้งพาไปดูถนนช่องแคบที่ยังคาใจสองสามีภรรยาเจอร่องรอยรถชนข้างทางครุดไปจนทะลุเห็นถึงโครงเหล็กสุดจริงๆชมเมืองโคโดบาชิมอาหารอร่อยพร้อมถ่ายรูปกับลูกๆก่อนจะขับรถต่อไปอีกเมืองเตรียมไปจัดเอกสารที่ดินของพ่อเพราะมีคนมาซื้อที่ดินจนหนุ่มป๊อกสงสัยทำไมวันดีคืนดีถึงมีคนมาซื้อที่มาร์กี้ภรรยาเล่าว่าประกาศขายมาร่วม10 ปีเมื่อก่อนก็อาจจะติดต่อกันยากล่าสุดคุณลุงที่อยู่บ้านข้างๆบอกว่าอยากซื้อที่ของเราเพิ่มแต่ราคาทำเอามาร์กี้น้ำตาซึมบอกว่าเรื่องราคาเราไม่พูดเยอะขับรถไปเที่ยวอีกเมืองเซบียาป๊อกและมาร์กี้พาไปชิมร้านอร่อยโดยเฉพาะอาหารทะเลและเที่ยวชมเมืองขึ้นรถม้าก่อนจะไปเมืองที่3กาดิสเมืองติดทะเลแวะซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของทะเลสดๆไปทำกินที่พักโดยที่พักติดทะเลวิวดีทำเลดีสุดๆน้องมีก้าและน้องมียาลูกๆได้ไปเล่นที่ชายหาดสุดแฮปปี้มากๆก่อนจะเตรียมขับรถไปอีกเมืองเพื่อเจอคุณแม่มาร์กี้ที่ขับรถจากฝรั่งเศสมาหา8 ชั่วโมงหลานๆจะได้เจอคุณยายแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ